หมุน
เฮ้ยหมุนได้ไงนาเดียก็ขี่แล้วไง
โอ้สิขึ้นอยู่แต่เข้าให้ขึ้นว่าอ้วนปานนี้ก็
ขึ้นวะ เอาให้ขึ้นวะ เดี๋ยวไปถามเขา อ่าดูสองตายายจ้ะ <laughs> มาแล้วค่ะกับข้าว โอ้สูงมาก ไปซื้อตั๋วกันนะนะเด็กนะ โอเค thank you
ไปเลย
ขึ้นไปแล้วค่ะ
มันบ่
เย้เย่กันแล้วเย้
หาอย่างกว่าสินั่งได้บ่เธอสวยไหมคะ
โอ้สุดยอด
สวย
สวยไหมคุณยาย
สวยแต่กูย่าน ย่าน
Nadia Family
จำไม่โอเคอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื่อนี้มื่อนี้เข้ามาอย่างใจ daddy
มาเที่ยวตูน
มาเที่ยว Thun อีกแล้ว
มาเที่ยว
ตามคำเรียกร้องของนาเดียและก็ daddy พา daddy มาขี่ชิงช้านะคะที่ Thun ใช่ไหมคะโอ้รถสวยมาก
มา ครับผม หักไว้ก็ไม่รู้นะ
ฮะ
แต่สิขี่รถมอเตอร์ไบค์ดีกว่า
สิขี่รถผู้ใดก็ไม่รู้ งามดีนะ
เออ อ้าวโยมนะ
ไปไปไป
โชคดีครับบ๊ายบาย
อ่าดูสองตายายจ้ะ ถ่ายรูป เดียเห็นแล้ว เดียมาอีกแล้ว มาเขี่ยอะไรคะ
พิซซ่า
ไหนหันหน้ามาหาหมามา
เพราะหนูจะได้ไม่กลัว
หนูไม่กลัวเลยใช่ไหมคะ มันสนุกใช่ไหมขี่กับใครให้
เย้
daddy ขี่ด้วยไม่ได้ไหมคะ
เออ
เออ
daddy จะขี่
ให้ daddy ขี่ด้วยได้ไหมคะ
ได้สิ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะเออว่ามันมีไทยแลนด์นั่นเฉย
อ่าอ๋อมันมีไทยแลนด์ด้วยไป
หมุน
เฮ้ยหมุนได้ไงนาเดียก็ขี่แล้วไง
เออมันก็หมุนทำไมอ่ะเออ เออ สองตัวเลย
ว้า
สองตัว
สองตัวเลยเนาะ
แต่นี่ก็
คุณงามขนาดเลย
แต่ยังก็มี
สุดยอด
ยอดเห็นบ่ชิงซ่าขึ้นบ่แล้วดิ
นี่ซิซ่า
โอ้สิขึ้นอยู่แต่เข้าให้ขึ้นว่าอ้วนปานนี้ก็
ขึ้นบ่ เขาให้ขึ้นวะ เดี๋ยวไปถามเขา
ถามเข้า
ขี่ขี่กันสองคนกับยาย
จ้าบ่เนาะ อียามันหัก
ตอนนะ
เดี๋ยวเราแวะไปเติมพลังกินข้าวกันก่อนค่ะ
มาแล้วค่ะกับข้าว
เซินแสบได้ได้
อันนี้ตำไทย
กินกับข้าวไทยนะ
ตำไทยของนัดอ่าของ daddy อันนี้ไก่ ไก่ผัดขิง เป็ดย่าง ไก่ปีกไก่ทอด
แค่ดีเบอร์
หมด
เกลี้ยงเลย
แต่ของก็ใส่แล้วนะนะ
กินเกลี้ยงเลยค่ะ แซ่บหลาย
เออ
แซ่บแซ่บ
ร้านนี้อร่อยนะคะ
แซ่บแต่ถือถือร้อยเดียวสามพันสามพันเจ็ด
เชิญมา <laughs> ร้านนี้อร่อยนะคะ ใครผ่านมาที่ Thun มาที่ร้านออยลาเซียมาที่ร้านอาหารไทยที่นี่ได้เลยนะ โอ้สูงมาก ไปซื้อตั๋วกันนะ daddy นะ
โอเค thank you
ไปเลย
มาดีค่ะขึ้นไปแล้วค่ะ
มันบ่
เย้เย่กันแล้ว
ฮะยังปาปีนั่งได้บ่
อ้าวไปอีกแล้ว
อุ้ยมันไปเร็วแล้วลูกกลัวเฮ้ยไม่เร็วไม่เร็ว ไหมคะ
โอ้สุดยอด
เว้ย
ยอดนะ
สวยไหมคุณยาย
สวยแต่กูย่าน
<laughs>
ย่านจริงๆย่านตก
โอ้ มองเห็นเมือง Thun ทั้งเมืองเลยนะคะ
นาเดียอย่าดิ้นสิลูกยายกลัว
เย้ <laughs> ยายกลัว
ยังไม่ดิ้นนะ
ยายกลัว Big Daddy กับ
เย้
big จริงๆ
<laughs>
big แบบนี้น่ากลัว Daddy อย่าติงนะ Daddy ห้ามติงเป็นเด็ดขาดนะ
นานนะ
<laughs>
ตกลงนี่มับหมานะบอกก่อนไม่เหลือ
อูน้ำใสไหม
มันแสดงตรงนี้
เนี่ย
อืมเขา
เดี๋ยว ขึ้นมาทั้งเทิงเห็นบ่บ่มีขึ้นมาทั้งเทิงบ่ได้ยินเห็นบ่
เออ
สวยจัง
นาเดียยายได้ยินเสียงหมา
มันยังไม่เร็วใช่ไหม
มันเร็วอยู่บ่
โอ้หาง
เดี๋ยวมันก็ต้องเร็ว
ว้า
จ้าว่านั้น
ครับอย่าติงบ๊ายบายก่อนสิคะ บ๊ายบาย
วิดีโอ
สากันนาเดีย
ต้องต้องใส่มังเน่าอยู่
ต้องใส่บักนาวใส่เปลือก ใส่บักนาวเปรี้ยวหวานชัดสูมันจังสิเป็นตำไทย
เออ จังสิก็แซ่บอยู่แล้ว
อืมแซ่บอยู่ตำไทย อร่อยอยู่
ละแซ่บ โอ้ยปลาน้อย
โอ้ โอ้บังมันเห็ดบังมันเห็ด นาเดียมันกองตูดแล้วนั่นน่ะ
ว้า
ว่าปลาน้อย
อืม เอาสมมติปลาใหญ่ก็มี ยังข้างล่างปากการังบ่
มีลูกปลาด้วย
มีลูกปลาด้วย
ปลากับตัวนี้
โอ้ย ตัวนะใครโยน
อ่า
มันเป็นไปอ่ะ
สาลี่
ใครโยน
คนหญิงเดียวเดียว
เฮ้ย ได้ดีไปจับปลา
จับห่าง
<laughs>
อันนี้ก็เป็น
หลายอย่าง
แอชแอชคิดว่าก็เป็นแอช
อุ้ย สวยมาก
แต่คือมีหนวด
ถ่ายวิดีโอก่อน
ตอนนี้เราเข้ามาที่สะพานไม้เก่านะคะ
นี่ โอ้บักนั่นจมน้ำ จมหรอก
เดี๋ยวนี้ก็บ่เกิดเต็มนะ เวลาฝนตกหลายแล้วก็ต้องเกิดแล้วก็น้ำลงหลาย ว่าบ่ให้ท่วม แม่น้ำอยู่กันคือจุนเซ เกิดได้อยู่นี่แล้วก็น้ำลงเลย
เขาเล่นจนสิ้นเนาะ เล่นจนถนัดแล้วก็เก่ง
เก่งนะ
อุ้มเลย
อ้าทำไมฉันอยากอยู่ตรงนี้ ฉันอยากอยู่ตรงนี้กัน
โอ้ยเห็นไหม ง่ายนะ
อาจจะหัวหมอหัวหัวหมอ
ลองลองลองเดินไปดู
ลูกว่าพี่ก่อน
เดี๋ยวครับ เดินเดินไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มาอย่างนี้ นะ
ขี่ซิงซ่า
มากินซะ แค่นี้ก็มาขี่
พาพ่อกับแม่มาขี่ซิงซ่า
งามงามงามจัดเลย มักบ่มักน้ำบ่
มักอยู่ เย็นแต่
เย็นสบายแล้ว
แต่บ่ลงดอก
ลงบ่โดดบ่
ว่ากันว่าเออนี่นี่
โตนตามเลยเร็วๆ
โอ้ ป่าอยู่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มีได้จับป่าอยู่
โอ้น้ำงามมากเลย